อย่าลืมนะครับ เติมน้ำหล่อเย็นด้วยนะ ของเจ้า Forza นะ เราขับรถมากี่ปีแล้วควรเช็คด้วย ระดับน้ำจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ให้เราดูในช่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดแฟลชก่อน นี่ น้ำหล่อเย็นนะครับ ซื้อได้ที่ศูนย์ Honda นะครับ coolant น้ำยา coolant ครับ ก็เหมือน น้ำยา น้ำ coolant ของรถยนต์นั่นแหละครับ เอาใส่ในหม้อน้ำ อันนี้ก็คือหม้อน้ำของเขานั่นแหละ นะ เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ของแท้ จากศูนย์นะ ของผมซื้อครึ่งลิตรมา โอเค เดี๋ยวเรามาเติมนะ เติมนิดเดียวนะครับ ของผมมันลงนิดเดียวจริงๆ อ่า แค่นี้พอครับ มีนิดเดียวจริงๆ โอเค ปิด ปิดฮะ ปิดฮะ